วันนี้นะครับเราเดินทางมาที่หนึ่งสถานที่ที่มีเรื่องเล่ามากมายเลย ข้างหน้า facade ที่เราเห็นอยู่ อันนี้คือของดั้งเดิมเลยป่ะครับ
ใช่ครับของดั้งเดิมเลย
โอ้โห ตรงนี้นี่ feel เปลี่ยนไปเลย กลับกลายเป็นพื้นที่สีเขียว แล้วก็เป็นแบบระเบิด space ขึ้นมา โอ้โห ผมไม่คิดว่าเราอยู่ในกรุงเทพนะ ทุกคนครับวันนี้นะครับเราเดินทางมาที่หนึ่งสถานที่ที่มีเรื่องเล่ามากมายเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นทั้งคาเฟ่เป็นทั้งที่พักด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ที่ Vanich House ครับก้าวอยู่กับพี่กาดวิทย์นะครับซึ่งเป็นทั้งนักออกแบบจาก Physicalist นะครับแล้วก็เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ด้วย ผมเข้ามาเนี่ยตั้งแต่เดินมาจากซอยตอนแรกเลยเนี่ยเหมือนเรื่องราวมันค่อยๆแบบบิ้วเรามาเรื่อยๆ ความเป็นชุมชนตลาดน้อยชุมชนที่มันมีเรื่องเล่าเยอะแยะเลย
ครับ
จนมาถึงที่เนี่ย Vanich House อ่ะข้างหน้า facade ที่เราเห็นอยู่ อันนี้คือของดั้งเดิมเลยป่ะครับ
ใช่ครับของดั้งเดิมเลย
ย้อนกลับไปเรื่องเล่าของที่นี่เป็นยังไงบ้างอะครับ
ครับผม ที่นี่เป็นโรงกลึงครับของตระกูลผม
อืม
นะครับแล้วก็ครอบครัวเราก็อยู่อาศัยที่นี่ตลอดมา
แสดงว่าโตมาจากที่นี่เลย
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นทั้งคาเฟ่เป็นทั้งที่พัก มีแนวคิดในการปรับปรุงให้เป็นแบบนี้ยังไงบ้างครับ
ฮะ ครับผมก่อนที่จะปรับปรุงค่อนข้างทรุดโทรมมากครับหลังคารั่วพื้นทรุดต่างๆครับ
อืม
เราก็ค่อยๆเก็บโครงสร้างไปทีละ layer ทำฐานรากให้กับเสาใหม่เปลี่ยนหลังคาให้เรียบร้อยเรารู้สึกว่าบ้านมันมืดแล้วก็อับๆหน่อยเป็นโรงงานเนี่ยครับก็เปลี่ยนให้รู้สึก bright สดใสเลือกใช้หลังคาที่เป็นหลังคาใสแล้วก็เปลี่ยนผนังบางส่วนเป็นระแนงให้มีการระบายอากาศที่ดีขึ้นคอนเซ็ปต์หลักๆเลยคือเราทำให้บ้านเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งโดยที่เราไม่ได้ต้องการให้บ้านเนี่ยเป็นของอย่างอื่นนะคือเราอยากให้บ้านเป็นบ้านหลังเดิมแล้วก็เสริมเรื่องความแข็งแรงปรับเรื่องแสงธรรมชาติและการระบายอากาศเป็นเรื่องหลักส่วนใหญ่ก็จะพยายามเลือกใช้วัสดุที่เป็นธรรมชาติพวกอิฐ
อืม
คอนกรีตที่สำคัญที่สุดเลยคือไม้ที่เป็นองค์ประกอบหลักของบ้านอยู่แล้วในเชิงฟังก์ชันก็แน่นอนยังมีบ้านเรานี่เป็นฟังก์ชันหลักที่เราอยู่อาศัยเป็นบ้านของครอบครัวนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นคาเฟ่
ครับ
Vanich House ข้างบนก็เป็นออฟฟิศผมเองออฟฟิศ Physicalist แล้วก็ข้างหลังก็ตรงที่เคยเป็นที่พักช่างที่ชั้นลอยเนี่ยเราปรับเป็นโรงแรมหนึ่งห้อง
ครับ ครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นโซนที่เข้ามาแล้วเป็นกึ่งเหมือนห้องรับแขกอย่างนั้นไหม
ประตูบานนี้เป็นบานเดิมเลยครับที่ลูกค้าโรงกลึงสมัยก่อนเนี่ยจะเข้ามาทางนี้โซนตรงนี้เป็นออฟฟิศของโรงกลึงเดิมปัจจุบันนี้เราก็กั้นทำเป็นห้องครัวแล้วก็ทำเคาน์เตอร์ขึ้นมาบริเวณ space อื่นๆเนี่ยจะเห็นว่าลักษณะมันเป็นใต้ถุนโล่งมันไม่ได้มีการกั้นเป็นห้องอะไรซึ่งจริง space เดิมก็เป็นแบบนี้แหละครับ
แล้วทั้งหมดไม้ที่เราเห็น facade ด้านหน้า นี่คือของเดิมหมดเลยใช่ไหม
ของเดิมครับ ตอนที่ renovate เนี่ยก็มีการบูรณะพอสมควรครับ เปลี่ยนโครงอะไรใหม่บ้าง แล้วก็มีตรงท่อนล่างที่เป็นระแนงเนี่ยเกิดจากตอนที่เราทำโครงสร้างใหม่ครับ
ครับ
ไม้ของเดิมท่อนล่างนี่มันก็จะผุพังมากหน่อยผมก็เลยถือโอกาสปรับให้มันระบายอากาศได้ แล้วก็ในเวลาเดียวกันช่องเนี้ยก็ชั้นสองที่เป็นออฟฟิศเนี่ยเข้าไปเมตรหนึ่งแล้วก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ปรับพื้นเป็นตะแกรงเหล็กฉีกที่แสงเดินทางจากข้างบนลงมาถึงพื้นได้เลย
ครับ อืม แล้วพอเข้ามานะ ผมชอบมากตัวเคาน์เตอร์เนี่ย เราดีไซน์ยังไง ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันมีความน่าสนใจมากเลยอะ
<laughs> นี่ก็พัฒนาร่วมกันกับคุณปุ้ยเหมือนเป็นจุดเด่นของ space ตรงนี้ขึ้นมา
โอ้ตรงนี้นี่ feel เปลี่ยนไปเลยกลับกลายเป็นพื้นที่สีเขียว แล้วก็เป็นแบบระเบิด space ขึ้นมา
space ตรงนี้คือ space ของโรงกลึงเดิมครับ
อ่า
แต่ก่อนก็จะมีเครื่องจักรเยอะมากเลย คานสองตัวนี้เอาไว้เคลื่อนที่แบบยกของจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเมื่อก่อนที่ผมเล่าให้ฟังก็คือหลังคาข้างบนเนี่ยจะเป็นสังกะสีหมดเลยจะมืดๆเราเปลี่ยนหลังคา
อ๋อ
บางส่วนให้เป็นหลังคาใสครับแล้วก็โดยเฉพาะตรงกลางที่ระบายอากาศได้ด้วย
ครับ
ในความที่ space มันเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็พลิกรูปแบบไปเลยจากของที่มันสว่างขึ้น อันนี้เป็นงานชั่วคราวครับของ Weekend Garden collab กันของ Bangkok Design Week สองพันยี่สิบห้า
ครับ
ลักษณะ Exhibition เป็นสวนจิ๋วมีรางรถไฟเนี่ยของลูกชายผม
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ
มาวิ่งวิ่งอยู่ แล้วก็สามารถมุดเข้าไปดูข้างในได้
เออ สวัสดีครับทุกคนวู
<laughs>
้โอ้โห โอ้โห ผมไม่คิดว่าเราอยู่ในกรุงเทพนะ ไม่คิดว่าเราอยู่ตลาดน้อยนะ มันดูอยู่ในสวน เมื่อก่อนอย่างที่บอกเป็นห้องพักคนงาน แต่ว่า layout ไม่ใช่อย่างนี้ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดอยากจะจองต้องจองที่ไหนฮะ
Inbox มาที่ ไอ จี ของ Vanich House ได้เลยครับผม
แล้วเปิดเป็น Airbnb ด้วย
Airbnb ด้วยใช่ครับ
นะครับ สไตล์การออกแบบเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ทำให้มันรู้สึกอยู่สบาย ตัวหลังคาเดิมจะเป็นทรงนี้อยู่แล้วครับเปิดฝ้าขึ้นไปให้สูงๆนะครับ
ใช่ไหมฮะ
และในขณะเดียวกันก็ทำกระจกเป็นพาโนรามา
อ๋อ วิวดีมากทุกคน ข้างหน้านั้นคือแม่น้ำ
ครับ ใช่ครับ แอบมองเห็นแม่น้ำนิดนึง การวาง planning ก็พยายามดันตัวที่นอนนะครับ ให้มันอยู่ลึกหน่อย
อืม
ครับ เวลานอนก็สบายๆ เงียบๆ แล้วก็ตรงที่ open ไปหาวิวอะครับ ตรงนี้จะเป็นโซน public หน่อยในห้องนี้ ที่นั่งเล่นดูทีวี ทานข้าวได้ มีอุปกรณ์ให้ใช้ชีวิตได้ตามสมควรครับผม
อืม ฮะ เฮ้ย ผมเห็นมีรอกหน้าบ้านด้วยอะครับ
ครับผม
นี่คือ
อันนี้เอาไว้ขนกระเป๋าให้แขกครับ
ขนกระเป๋า
ใช่ครับ ขึ้นมาชั้นสอง
เพราะว่าถ้าเกิดแขกเจอบันไดวนเมื่อกี้ไป
<laughs>
หิ้วมาใหญ่ๆ แขก
เหนื่อยนิดนึงเหนื่อยนิดนึง
มึนหัวแน่นอน ซึ่งตอนนี้มีพี่อีกสองคนได้เตรียมอาหารไว้ให้ผมแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวผมต้องรีบไปก่อนนะครับ
ได้เลยครับ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่กาดนะครับ สถาปนิกจาก Physicalist นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของ Vanich House ที่พาผมมาเดินทัวร์ในวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผม ยินดีมากๆครับ คุณก้าวครับ สวัสดีครับ
และตอนนี้นะครับก้าวมาอยู่กับผู้ที่อยู่เบื้องหลังความอร่อยของ Vanich House แล้วนะครับ นั่นก็คือพี่นุ่นและก็พี่ปุ้ยสวัสดีครับทั้งสองท่าน
สวัสดีค่ะ
อยากให้เล่าหน่อยว่าคอนเซปต์ของอาหารที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
อืม คือด้วยคุณปุ้ยอะค่ะจะมีเมนูที่เหมือนเขาทำทานในบ้านอยู่แล้วที่ร้านเนี่ยก็เลยจะเป็นชา
มีชาอะไรบ้างครับที่อยู่ตรงนี้
ถ้าอย่างในแก้วเนี้ยก็จะเป็นชาสกัดเย็นก็จะเป็นชาที่เราเอ่อใช้เวลาประมาณ
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการหมัก
เรื่องชานี่มันเป็นคล้ายๆการปรุงอาหารเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเราสามารถ blend หลายๆตัวดึงกลิ่นของแต่ละเอ่อชนิดอย่างเช่นตัวที่เป็นวานิชสองอะค่ะก็จะ
ครับ
base จะเป็นชาเขียว โดยที่ก็พี่เอ่อเอาไปอบกับพวกดอกไม้แล้วก็ผลไม้แล้วก็แบบใส่วานิลาไปหน่อยอะไรเงี้ยค่ะมันก็แบบมีความแบบเหมือนการปรุงอาหารเราก็สามารถแบบต่อยอดตามวัตถุดิบที่เราได้มา
อืม ครับ อา กาแฟนี่เป็นกาแฟอะไรครับ
เป็นกาแฟดำส้มจี๊ด
กิมมิกก็เป็นแบบว่าเราพยายามเลือกวัตถุดิบที่อยู่ในแหล่งด้วยแล้วก็อย่างเช่นส้มจี๊ดก็จะเป็นแบบว่าส้มที่คนจีนเขาจะปลูกกันตามบ้านอยู่แล้ว
นี่ที่นี่เขามีชานมไข่มุกด้วย
แต่ว่าของเราไม่เหมือนที่หนึ่งที่อื่นค่ะ
ยังไงยังไงครับ
<laughs> ก็คือตัวเนี้ยเราจะใช้เป็นนมแมคคาเดเมีย
<laughs>
โอ
ค่ะจะไม่ได้เป็นใช้เป็นนมวัวเพราะฉะนั้นคนที่แพ้นมวัว
้ ดีเลย
ค่ะ
ก็จะทานได้
ผมแพ้
อ่างั้น
อันนี้
อ๋อ
ทานอันนี้ได้ค่ะ
สบายใจเลยใช่ไหมครับท้ายอยากให้ฝากหน่อยครับ
ค่ะ
ใครอยากที่จะมาเที่ยวที่นี่ อยากที่จะมากินของอร่อยๆ มาดูบรรยากาศต่างๆ เปิดปิดวันไหนยังไงบ้างครับ
ได้
เปิดทุกวันค่ะปิดแค่วันพุธวันเดียวช่วงสิบโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งค่ะมาไม่ได้ต้องสั่งอาหารเครื่องดื่มขนมอะไรก็ได้ค่ะเดินมาเลือกดูของก็ทุกคนก็ดีใจ <laughs>
อืม ครับ ผมว่า Vanich House เป็นอีกหนึ่งตัวแทนของคำว่าบ้านจริงๆ เราอาจจะรู้สึกว่าเป็นบ้านของญาติผู้ใหญ่ มันมีความอบอุ่นนะแต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีเรื่องราวต่างๆ
ค่ะ
ที่ได้ดูตรงนู้นได้สัมผัสตรงนี้ เป็นเรื่องราวในอดีตที่บอกเล่าผ่านตัวบ้าน ตัวสถาปัตยกรรม
ค่ะ
และในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนนะครับ ที่เปิดโอกาสให้ทีมงานบ้านและสวนทีวี ได้เข้ามาเปิดมุมใหม่ในวันนี้ ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเชิญครับเชิญครับ สามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ใน YouTube นะครับ ค้นหาว่าบ้านและสวน Official ครับ มีทุกช่วงของรายการเลยครับ ตั้งแต่บ้านสวย สวนสวย มุมใหม่ แล้วก็วาไรตี้ รวมถึงคอนเทนต์ดี ๆ จากบ้านและสวนนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทั้งช่องทาง Facebook แล้วก็ Instagram ของบ้านและสวนทีวีครับ มีคอนเทนต์ดี ๆ รวมถึงมีเนื้อหาสาระดี ๆ ที่คุณจะเอาไปปรับใช้ในบ้านของคุณได้ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ